สนับสนุนการจัดงานโดย เอ ไอ เอส Crescent Valley Golf and Country Club Pure Nature Indiba Asia Thailand เจ เอส แอล Global Media Thai Beverage Oishi Delivery และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ นี่แหละฮะแซคชุมแพนะครับน่ารักมากๆเลย
ค่ะ
สามร้อยสามสิบสี่ ล้านวิวครับน้องแอปเปิลครับ
ค่ะ
ทำรายการมาทั้งชีวิตนี่อาจจะไม่มีคนดูมากขนาดนี้เลยนะ
ถูกต้องค่ะเรียกได้ว่าถ้าบทเพลงไม่เพราะจริงๆนะคะหรือว่ากระแสไม่มาแรงจริงคนไม่ดูถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคือเอาจริงๆนะคะเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยหลายๆคนค่ะจริงๆแล้วเนี่ยวงการเพลงบ้านเราตอนนี้ก็มียอดวิวในทาง
ครับผม ครับ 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 ครับ
YouTube เยอะมากเลยนะคะพี่หนุ่ม
หลักร้อยล้านทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเยี่ยมเลยนะฮะมิวสิกวิดีโอก็น่ารักมากแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเหล่าบรรดาสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้เมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ในงานในวันนี้นะคะงานมายามหาชน Maya Awards ปี สองพันสิบเจ็ด จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้มีหัวเรือใหญ่ท่านนี้ถ้าเป็นเหมือนคุณพ่อของพวกเรานะคะในทางช่อง
ครับ
Maya Channel และท่านก็เป็นบุคคลที่ใจดีมากๆเป็นมิตรมากๆและที่สำคัญค่ะวันนี้หลายๆท่านที่มามาเพราะว่ารักท่านนี้เหลือเกิน
ครับผม Big Boss
ถูกต้องค่ะ Big Boss ของเรานะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณต้อยแอคเนอร์ที่จะมากล่าวเปิดงานในค่ำคืนนี้ด้วยค่
ครับผม
มีรอย
ะ
ครับผม
ยิ้มมีสิทธิ์ลุ้นแล้วถ้าอย่างนี้ หากไม่มีใครมาทำให้ใจหักเห น่าโอเค อ้าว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  รับประกันคนอย่างฉันหน้าอย่างฉันไม่มีลวงหลอกอ้าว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 
ท่าน ดรนฤทธิ์ ชัยสูตรอธิบดีโอ้ย <laughs> อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นายแพทย์สิริพงษ์เหลืองวรินทร์กุล พี่ต้นลาวัลย์กันชาติ แล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านครับ วันนี้ จริงๆวันนี้เป็นวันครบรอบ สิบหก ปีของนิตยสารมายาชาแนล นิตยสารมายาชาแนลนี่เป็น สื่ออิสระ ไม่ได้ขึ้นฝักใฝ่กับใครถ้ามีข่าวเราสามารถนำเสนอได้ทุกค่าย ทุกวันทุกวันที่ครบรอบปีของเราเราก็จะจัดกิจกรรมเพื่อวงการบันเทิงขึ้นมา อย่างอยู่ในปีนี้เราก็จะ จัดอย่างมายาอวอร์ดเป็นมายามหาชน เรา มายามหาชนจะแตกต่างจากเวทีอื่นอย่างนี้ครับ ปกติแล้ว เวทีสำหรับมอบรางวัลต่างๆเนี่ยปกติก็จะจะมีเดี๋ยวก็เฉพาะในวงการทีวีเดี๋ยวก็เฉพาะวงการหนังเฉพาะวงการเพลง แต่สำหรับมายาอวอร์ดของเราในปีนี้เราก็ควบคุมรวมไปหมดเลยทุก สาขาทุกแขนงอยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นในผลการโหวตของเรา คือเราแยกเราแยก วิธีการ คัดเลือกคะแนนเนี่ยเป็นเป็นสองอย่างอย่างที่หนึ่งก็ จากการโหวตของประชาชน โดยการตัดจากนิตยสารมายาชาแนลและก็โหวตทางสถานี มายาชาแนลช่องสี่สี่ อีกอันหนึ่งก็คือการรวมคะแนนจากคณะกรรมการ ไม่ใช่โหวตอย่างเดียวแล้วจะเป็นผู้ชนะหรือว่าคณะกรรมการตัดสินอย่างเดียวจะเป็นผู้ชนะ ของเราก็จะมีเป็นสองอย่างที่ทำงานร่วมกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของการโหวตก็ทุกคนก็จะเป็นอันรู้ว่าถ้ารายการไหนเรตติ้งดีผลโหวตก็จะเยอะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลอยู่บนเวทีนี้จะไม่ได้ขัดจากความรู้สึกของคนอื่น คือสามารถที่จะจะเดาได้ว่ารายการไหนอะไรต่างๆนานาถ้ารายการฮอตรายการนั้นก็จะเป็นรายการที่ได้โหวตมากที่สุดนะครับ สำหรับ ปีนี้ผมในนามผู้จัดงานก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ เอ เอส ที่ได้การสนับสนุน คุณพิเชษฐ์เนื่องจำนง เพรสเซนวาเล่ เจ เอส แอล แล้วก็ พันธมิตรอีกหลายๆแห่งนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ
ครับนั่นก็คือ Big Boss ของเรานะครับคุณต้อยแอคเนอร์กราบขอบพระคุณมากนะครับ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ คุณต้อยแองเนอร์พูดไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
มาถึงช่วงเวลาที่ทุกๆท่านรอคอยนะคะสำหรับงานมายามหาชน Maya Awards ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ งานในค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายรางวัลนะคะพี่หนุ่มประเภทแรกค่ะก็จะเป็นรางวัลประเภทศิลปินเพลงและดนตรีจำนวน
ครับ
สาม รางวัล ประเภทรางวัลประกิณกะทั่วไปนะคะจำนวน สิบหก รางวัล ประเภทภาพยนตร์จำนวน เจ็ด รางวัล และรางวัลผลงานดีเด่นด้านโทรทัศน์จำนวน สิบสาม รางวัลค่ะ รวมทั้งสิ้นที่เราจะประกาศรางวัลในค่ำคืนนี้นะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบเก้า รางวัลค่ะ
มากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับทุกวงการนะครับเราขอเริ่มที่รางวัลประเภทแรกครับนั่นคือรางวัลประเภทสาขาเพลงและดนตรีมีจำนวนสามรางวัลด้วยกันครับรางวัลแรกที่เราจะประกาศนั้นคือรางวัลเพลงประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชนและผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนะครับก็คือคุณเบนซ์พริกไทยผู้มอบช่อดอกไม้คือคุณภัคพัฒน์โกมลศรีครับ
เรียนเชิญทั้งคู่ด้วยนะคะ ซึ่งคุณพัฒพัฒน์ก็คือเป็นมิสซุปรานครสวรรค์ค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เวทีมายามหาชนของเรานั้นต้อนรับทั้งดารานักแสดงแล้วก็สาวงามนะครับจากทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่ง
อ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ
ขึ้นมาแล้วสวยทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งรางวัลนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆละครที่โด่งดังเพลงประกอบละครก็จะดังไปด้วยบางเรื่องนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ
เพลงประกอบละครเนี่ยดังมาก่อนด้วยซ้ำก็ทำให้ละครเรื่องนั้นก็มีเรตติ้งสูงขึ้นมาทีเดียวค่ะ
ละครจบไปแล้วนะครับเพลงประกอบละครยังโด่งดังต่อเนื่องยาวนานนับปีนะครับ
ใช่ค่ะ
ปีนี้จะเป็นเพลงอะไรบอกเลยนะฮะว่าพิธีกรเองก็ไม่ทราบผลนะครับผู้ที่ทราบผลนั้นคณะกรรมการจะมอบให้เพียงแต่ผู้ที่ประกาศรางวัลเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วขอมอบหน้าที่ให้กับเธอทั้งสองคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ขอบคุณเสียงมากเลยนะคะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับการประกาศรางวัลคนแรกเลยนะคะ คู่แรก
ค่ะ
ค่ะ ก็เบนพริกไทยนะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับตัวเล็กด้วยชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรคะ
เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่วันนี้วันนี้หนู่มาทำอะไรลูก
เฟอร์รารี
มากับรายวัน
โอ้มาประกาศรางวัลเหรอคะ ค่ะ แล้ววันนี้ก็มากับน้องเฟอร์รารี่นะคะ และศิลปินในค่ายเมโลมีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะ อายภัคพัฒน์กมลศรี มิสซุปรานครสวรรค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รางวัลประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชนนะคะ มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
ประเภทเพลงและดนตรี สาขารางวัลเพลงประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชนมีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ ยิ่งห้ามยิ่งหวั่นไหวจากละครคลื่นชีวิตโดยซิล เพลิงพระนางจากละครเพลิงพระนางโดยเจนนิเฟอร์คิม ใกล้แค่ลมหายใจจากละครตะวันยอแสงโดยแก้มวิชญานี
ต่อให้มีเธอใกล้แค่ลมหายใจต่อให้มีเธอใกล้แค่เพียงสายตา
กลับมาจากละครชนีผีผลักโดยเอ๊ะจิรากร
มาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน
หัวใจคนรอจากละครพิศวาสโดยพรีนเดอะสตาร์
เอาละค่ะ รางวัลประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชนนะคะ ขออนุญาตเปิดเลยนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
เชิญเลยครับ
ตอนนี้ก็โพลอยู่ในมือเบนแล้วนะคะ รางวัลประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชนได้แก่ เพลงกลับมาโดยเอจิรากรค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
จากเรื่องชนีผีผลักช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะคะ ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ เอจิรากรนะครับ ขออนุญาต อ่านโพยนะฮะ เพราะว่า เป็นครั้งแรกของผมที่ เอารับรางวัลก่อนใช่ไหมครับ คนแรกก็อย่างนี้แหละครับ ขออภัยครับ
เชิญฮะตามสบายครับ
พี่เอน่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีมือถือฝากพิธีกรไว้ก่อนไหมฮะเดี๋ยวต้องอ่านโพยอ๋อถือได้
โพยอยู่ในนี้ครับพี่
อ๋อโอเคครับเชิญฮะ
ก็ อย่างแรกนะครับ ขอบคุณมายา ชาแนลนะครับ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ ถือว่า เป็นรางวัลแรกในชีวิตของผมที่เกี่ยวกับวงการเพลงนะครับ ทั้งๆที่ร้องเพลงมาก็เกือบจะสิบปีแล้วนะครับ ขอบคุณ Workpoint ครับ ขอบคุณรายการ The Masked Singer ครับ ขอบคุณพี่ตาปัญญาครับ ขอบคุณพี่จิกประภาส ขอบคุณพี่แก้วแม่ดาวครับ พี่ทอฟฟี่สามบาทห้าสิบ แล้วก็ทีมเสียงนะครับ ทีมเสียงกลาว น้องดุ๊ก น้องเมย์ น้องเนนะครับ แล้วก็น้องน้ำมนต์นะครับ ลูกพี่ตานะครับ ขอบคุณพี่บอยไตรนะครับ แล้วก็วงจูเดียโกคิดนะครับ ที่แต่งเพลงกลับมานะครับ ขอบคุณแกรมมี่ แล้วก็แกรนด์มิวสิกนะครับ ขอบคุณครอบครัวนะครับ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผม ขอบคุณ ภรรยาและก็ลูกๆนะครับ สุดท้าย ขอบคุณแฟนคลับนะครับ รางวัลนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับ เป็นของแฟนคลับผม ขอบคุณมากๆครับ ที่สุดในชีวิตแล้วครับ สุดท้ายขอบคุณอีกาดำครับผม
สุดยอดมากค่ะ
หน้ากากอีกาดำนะครับผมก็เป็นแฟนคลับของเขาคนหนึ่ง นะครับ
ใช่ค่ะ
แม่นะครับ
ร้องได้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณเอะนะคะ ก็ได้ทราบไปแล้วรางวัลเพลงประกอบละครยอดนิยมขวัญใจมหาชนยินดีด้วยจริงๆค่ะ
ครับผม
มาถึงรางวัลต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ พี่หนุ่มค่ะ
ครับ
รางวัลนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมขวัญใจมหาชนค่ะ รางวัลนี้นะคะ ขอเรียนเชิญผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนะคะขอเรียนเชิญคุณกระต่ายทัศสิกา
ครับ ครับ
หรือว่าคุณกระต่ายมิสแม็กซิม รวมถึงขอเรียนเชิญคุณพลอยชิชาติงถิด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญทั้งคู่ขึ้นมาประกาศรางวัลพร้อมกับมอบช่อดอกไม้ให้กับผู้ที่จะได้รับรางวัลนี้ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ กระต่ายทัศสิกา มีนแม็กซิมปี สองพันสิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะพลอยรินค่ะพลอยพิชาตริงทีมิสซูปราเนชั่นแนลสกลนครค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราทั้งสองคนก็ได้รับเกียรติมาประกาศรางวัล นักร้องลูกทุ่งยอดนิยมขวัญใจมหาชนค่ะ รายชื่อผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ประเภทเพลงและดนตรี สาขารางวัลนักร้องลูกทุ่งยอดนิยมขวัญใจมหาชน มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ ก้องห้วยไร่ ซาวดีมีแหงเรคคอร์ด
เกิดเป็นคนอีสานเลือดกับคนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำมีลาบมีก้อยมีจุซอยจำ
ต่ายอรไทย แกรมมี่โกลด์
บอกว่ารักแต่บ่รู้สึกว่ารัก บอกว่าคิดถึงมาก
ไผ่พงศธร แกรมมี่โกลด์
แต่รักแท้บ่ได้แปลว่าโง่เมื่อรักคือความจริงจากใจ บ่เรียกร้องบ่หวังอะไร
แซคชุมแพต้นไม้มิวสิกแอนด์สตูดิโอ
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
เปาวลีพรพิมลแกรมมี่โกลด์
ยามลมโชยมาพาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นไพระนงจวน
เอาละค่ะ และสำหรับ ผู้ที่ได้รับรางวัล นักร้องลูกทุ่งยอดนิยมขวัญใจมหาชน ได้แก่ คุณ แซคชุมแพ จากค่ายต้นไม้มิวสิกขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
เมื่อสักครู่เพิ่งขึ้นมาโชว์เพลงนะฮะ
ค่ะ
แป๊บเดียวได้รับรางวัลแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณแซคชุมแพครับเชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ ร้องเก่งมากๆเลยนะคะ ร้องดีด้วย ต้นก็เก่ง อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณแซคชุมแพค่ะ
ลีลาดีด้วยนะฮะสุดยอด
ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ มายา ชาแนลนะครับ แล้วก็พี่ต่อยแอกเนอร์นะครับ ที่จัด งานอันทรงเกียรตินี้นะครับ ผมก็บอกไทยบอกบอกภาษากลางบอกคอยแข็งขอบอกเล่าด้วยครับเด้อ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ พี่ตั้มสามารถทองขาวครับ บริษัท Big Love ค่าย Big Love Music นะครับ แล้วก็ค่ายต้นไม้มิวสิกนะครับ ที่ซอยแกะเก่าที่ที่ซอยเฮ็ดให้ผม ดังจนฮอตมือนี่ครับผม และก็ขอขอบคุณนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ พี่ๆสื่อมวลชนครับ แล้วก็ เอฟ ซี คำแพงทุกๆท่านนะครับ ที่ซอยกันโหวตที่ซอยเฮ็ดให้แซกมีมือนี่ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ แม่รายการของเรา on air สดนี้ต้องมีซับไตเติลนิดหนึ่ง
ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยนะคะ
นะครับ สุดยอดยินดีด้วยนะครับน้องแซคครับ
ขอบคุณนะคะยินดีด้วยค่ะ
มาถึงรางวัลต่อไปครับแม่ตื่นเต้นลงผิดด้านนะฮะ มาถึงรางวัลต่อไปครับครับผม
ทางนี้ไม่มีบันได
รางวัลนักร้องสตริงยอดนิยมขวัญใจมหาชนครับ ผู้ที่จะมาประกาศรางวัลนะครับได้แก่นิกกี้เพรตตี้เงินล้านผู้มอบช่อดอกไม้คือคุณพัชรวรรณเชเฟอร์มิสซุปรากรุงเทพนะครับ
สวัสดีค่ะ พัชราวันเชเฟอร์ค่ะ มิสซูปราเนชั่นแนลกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีค่ะ นิกกี้พริตตี้เงินล้านค่ะ
ค่ะของเรานะคะก็จะมาประกาศรางวัลนักร้องสตริงยอดนิยมขวัญใจมหาชนค่ะ
และผู้เข้าชิงมีรายชื่อดังนี้ค่ะ
ประเภทเพลงและดนตรี สาขารางวัลนักร้องสตริงยอดนิยมขวัญใจมหาชน มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ เต้นนรารักษ์ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่
ยดายความสวยก็ไม่ช่วยอะไร มีดหมอดีแค่ไหน ก็ทำได้เพียงแค่หน้าตา
Room เธอร์ตี้ไนน์ Love is
ทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
มาตังระดับดาว จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่
จะหาเธอเจอว่าฉันจะเจอจากภาพเบลอๆก็ชัดชัวร์จากเรื่องมัวๆจากนี้มันชัวร์ชัดเจน
ดาเอนโดรฟิน จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่
รู้ว่าฉันยังคงคิดถึง ให้รู้ว่าฉันยังคงเป็นห่วงยังห่วงใยเธอเหมือนเดิม
โตศักดิ์สิทธิ์ บี อี ซี เทโรมิวสิก
นั่นคือคำว่ารักที่เกิดขึ้นใน ใจ ที่ก้องดังมาจากข้างใน จากครั้งที่เราผูกพัน
รางวัลนักร้องสตริงยอดนิยมขวัญใจมหาชนได้แก่ ไดเอนโดฟินจากค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่งาน Maya Channel ทุกคนนะคะ ก็วันนี้ตัวดาเองก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆนักแสดงเพื่อนๆเยอะแยะมากมายอีกทีนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เปิดงานมาพวกเราก็ได้อัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวง ซึ่งปีนี้พวกเราคนคนอย่างพวกเราซึ่งเป็นวงการบันเทิงทำงานบันเทิงเพื่อรอยยิ้มของทุกคนเพื่อความสุขเพลงหรือการแสดงอะไรก็แล้วแต่ เราก็รู้สึกว่าเราก็เหมือนนกน้อยตัวหนึ่งที่มันค่อยๆแบบ ค่อยๆโต มีอุปสรรคอะไรมากมายในชีวิต ดาก็เลยไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงดีเป็นนักร้องก็ขอบคุณเป็นเพลงดีกว่า ก็เลยนะคะ ก็นะคะขออนุญาตนะคะ ขออัญเชิญบทพระราชนิพนธ์
ขอเสียงปรบมือก่อนแล้วแล้วกันนะคะค่ะ
ได้ค่ะ จะได้หายใจวู้เอายังคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะที่ดาเคยร้องเอาไว้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมันทำให้ดานึกถึงอาชีพของพวกเราทุกคนนะคะท้องฟ้าสายันตะวันเลือนแสงลับนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคมหากยังลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรอมตรอมชีวิตระทมเพราะรอมาจูบจันทร์แจ่มฟ้านภาพองเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาสักวันบุญมาชะตาคงดีขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ยอดมากเลยนะคะสุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกคนโชคดีในวงการบันเทิงสร้างความสุขให้ทุกคนต่อไปขอบคุณมายา ชาแนลดังๆอีกทีนึงค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณดาเอนโดฟินอีกครั้งค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณคุณดามากค่ะ รวมถึงขอบคุณผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณนิกกี้พริตตี้เงินล้านรวมถึงมิสซูเปอร์จังหวัดกรุงเทพมหานคร
ครับผม